สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเส้นทางปฏิบัติที่สำคัญมากๆเลยจากมหาสติปัฏฐานสูตรกันค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยก็มาจากเนื้อหาในพระสูตรโดยตรงเลยนะคะ
ครับผมที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือพระสูตรนี้เนี่ยตอนเริ่มต้นท่านกล่าวถึงเป้าหมายไว้ชัดเจนมากๆเลยครับ ว่านี่คือเอกายนมรรค หรือว่าเป็นหนทางสายเดียวเท่านั้นเลย ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์จริงๆ
ความบริสุทธิ์
ครับ แล้วก็การก้าวล่วงความทุกโศก การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ไปจนถึง การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานแหละครับ
โห ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วหัวใจหลักๆ ของวิธีการที่พระสูตรนี้แนะนำคืออะไรคะ
หัวใจสำคัญเลยก็คือสติปัฏฐาน 4 ครับ หรือว่าฐานของการตั้งสตินั่นเอง เป็นเหมือนกับ สนามฝึกหลัก 4 อย่างที่เราจะใช้สังเกตความเป็นจริงครับผม
โอเคค่ะ สติปัฏฐาน 4 งั้นเรามาลองดูกันทีละฐานเลยนะคะ เริ่มจากอันแรกกายานุปัสสนา การตามดูกาย อันนี้คือแบบกลับมารู้สึกตัวกับร่างกายเราตรงๆเลยใช่ไหมคะ เช่น รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างที่เป็นอยู่ ไม่ต้องไปบังคับอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลย แก่นของมันก็คือการเห็นกายตามความเป็นจริงนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ หรือการเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอน หรืออาจจะพิจารณาไปถึงส่วนประกอบต่างๆ ของร่างกายก็ได้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจว่า กายนี้มันก็เป็นแค่ธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวตนถาวรที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นได้ การเริ่มต้นง่าย ๆ เลย แค่รู้ลมหายใจตัวเองเนี่ยก็เป็นการฝึกพื้นฐานที่ สำคัญมากๆแหละครับ
อืม ค่ะค่ะ พอเราเริ่มตั้งหลักที่กายได้แล้ว ฐานต่อไปก็คือ เวทนานุปัสสนาสินะคะ การตามดูความรู้สึกหรือเวทนา ตรงนี้คือการรู้ทันว่าเรากำลังรู้สึกสุข ทุกข์ หรือว่า เฉยๆ ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือพระสูตรเนี่ยท่านเน้นให้แยกแยะด้วยนะครับว่า ความรู้สึกนั้นๆน่ะมันมีอามิส หรือว่าสิ่งล่อใจทางโลกเจือปนอยู่ด้วยหรือเปล่า การรู้ทันตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันช่วยให้เราเห็นว่าไอ้ความรู้สึกต่างๆเนี่ย มันจะนำไปสู่ความอยากหรือตัณหา ที่จะนำไปสู่ทุกข์ได้ยังไง เป็นการเข้าใจกลไกของใจเรา ก่อนที่เราจะตกเป็นทาสของความรู้สึกนั้นๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรู้ทันมันก่อนที่เราจะเผลอไปปรุงแต่งหรือตอบสนองออกไป แล้วต่อมาคือจิตตานุปัสสนา การตามดีสภาวะของจิต อันนี้หมายถึงการรู้ว่าจิตเราณตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไง เช่นมีความโกรธอยู่ หรือมีความอยาก หรือว่ากำลังสงบ หรือฟุ้งซ่านแบบนี้
แม่นยำเลยครับ ใช่เลย ประเด็นสำคัญเนี่ยไม่ใช่การไปตัดสินหรือว่าพยายามไปกำจัดสภาวะจิตเหล่านั้นนะครับ แต่คือการเห็นมันอย่างที่มันเป็นจริง ๆ การตระหนักรู้ว่า สภาวะจิตเหล่านี้มันก็ไม่เที่ยงนะ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเหมือนกัน การเห็นซ้ำๆบ่อยๆ แบบนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆ ลงไปได้เอง
ค่ะค่ะ และฐานสุดท้าย ธัมมานุปัสสนา การตามดูธรรมหรือสภาวะธรรม อันนี้ดูจะกว้างขึ้นนะคะ หมายถึงอะไรบ้างคะ
ใช่ครับธรรมในที่นี้เนี่ยมันหมายถึง หลักการหรือปรากฏการณ์ทางจิตที่มันละเอียดขึ้นไปอีกครับ เช่น การรู้ทันนิวรณ์ห้า
โอ้ นิวรณ์ห้า
ครับ หรือเครื่องกั้นความดี อย่างพวกความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัยอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคสำคัญเลยในการทำสมาธิ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในหมวดนี้คือการทำความเข้าใจในอริยสัจ4หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ซึ่งอันนี้ถือเป็นหัวใจของคำสอนเลยครับผม
อริยสัจสี่ช่วยขยายความตรงนี้ที่พระสูตรกล่าวถึงหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เริ่มจากทุกข์นะครับ คือการยอมรับความจริงว่าชีวิตเนี่ยมันมีแง่มุมของความไม่สมบูรณ์ ความไม่น่าพอใจอยู่เสมอๆนะครับ ว่ากันง่าย ๆ สรุปก็คือ การยึดมั่นในขันธ์ห้าของเรานี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งนั้น ต่อมาก็คือสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหา ความทยานอยากในรูปแบบต่างๆ นั่นเอง ทั้งกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา ซึ่งมันก็ผูกติดอยู่กับสิ่งที่เราชอบใจ ที่เรารับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้นกายใจของเราเนี่ยแหละครับ
อืพอเรารู้ทุกข์รู้เหตุของมันแล้วก็ต้องมีทางออกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นก็คือนิโรธ ความดับสนิทของทุกข์ ซึ่งมันก็เกิดจากการดับเจ้าตัวตัณหานั่นเอง การสละ การปล่อยวางความอยากเหล่านั้น และสุดท้ายเลยก็คือมรรคหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ หรือที่เรารู้จักกันดีคืออริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งสัมมาสติหรือความระลึกชอบในมรรคข้อนี้ ก็คือการฝึกสติปัฏฐาน 4 ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่แหละครับ เห็นไหมครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ค่ะ สิ่งที่ดิฉันว่าน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ คือ พระสูตรเน้นย้ำตลอดเลยว่า การปฏิบัติตลอดทั้ง 4 ฐานนี้ ให้เราตั้งสติไว้เพียงแค่ว่า กายมีอยู่ เวทนามีอยู่ จิตมีอยู่ ธรรมะมีอยู่ คือสักแต่ว่าเพื่อรู้เพื่อระลึกเฉยๆ ไม่ใช่เพื่อจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือแก่นสำคัญของการปฏิบัติเลย คือการสังเกตอย่างเป็นกลางไม่เข้าไปแทรกแซงด้วยความชอบ ความชัง หรือความคิดตัดสินอะไรทั้งนั้น และพระสูตรยังให้กำลังใจด้วยนะครับว่า หากเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจริงๆเนี่ยก็สามารถคาดหวังผลสูงสุดได้เลย คือการบรรลุความเป็นพระอรหันต์หรืออย่างน้อยก็เป็นพระอนาคามีได้ครับ
สรุปแล้วนะคะ สติปัฏฐาน 4 ก็คือเหมือนเป็นเส้นทางตรงที่ใช้สติปัญญาของเราเองนี่แหละ ในการเฝ้าดูประสบการณ์ของเรา ทั้งร่างกาย ความรู้สึก สภาวะจิต แล้วก็หลักธรรมต่างๆ ดูไปอย่างที่มันเป็นจริง ๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในที่สุด
ใช่ครับ โดยมีเป้าหมายก็คือความบริสุทธิ์ และการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ผ่านการยอมรับ และก็เข้าใจความเป็นจริงตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็นครับผม
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ อยากจะฝากให้ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะว่า เพียงแค่การลองหันกลับมาสังเกตลมหายใจของเราเอง หรือสังเกตความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ดูมันอย่างที่มันเป็นจริง ๆ โดยไม่ตัดสิน ไม่พยายามจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แค่สักครู่เดียวนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัจจุบันขณะนี้ไปได้อย่างไรบ้างนะคะ